สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องอ้ายแมนวนเกษตร วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวของกระท่อมดินของผมนะครับ ซึ่งได้ กลับมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งหลังจากฝนนะครับ เจอพายุสองลูกเข้าไปก็มีการพัก ทำกระท่อมไป ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ก็จะมาทำ ใหม่นะครับ มาดูความคืบหน้าของกระท่อมดินของผมว่ามันไปถึงไหนแล้วครับผม วันนี้เป็นวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 นะครับ นี่ก็ เป็น วันที่ หน้าหนาวเริ่มเข้ามาแล้วครับ ก็หมดฤดูฝนก็จะมีอีกลูกหนึ่งแต่คิดว่าคงจะไม่หนัก ก็จะกลับมาทำกระท่อมดินนะครับ ต่อหลังจากทำไว้ ใน เดือน 2 เดือนที่แล้วนะครับ ก็ สภาพ ของกระท่อมนะครับ ที่โดนฝนสาดนะครับ ก็ไม่มี ก็มี สึก ก็มีกร่อนบ้างนะครับ เพราะว่าดินยังไม่ได้ฉาบ ก็ยังเป็นรูปเป็นร่างอยู่ครับ ก็ยัง ใช้ได้ ก็เอามาซ่อมแซมก็คือจะฉาบใหม่ ต่อไปก็จะเป็นการฉาบนะครับเพราะวันนี้ก็ได้ก่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อเสร็จเรียบร้อย ก็เหลือแต่ทำการฉาบทั้งภายนอกภายในนะครับ ตอนนี้ กระท่อมดินนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ เพราะว่ามันทำคนเดียวแล้วก็ ใช้เวลาหน่อย ก็คิดว่าจะ ฉาบอีกประมาณ เดือนนะเป็นเดือนเพราะว่าทำบ้างไม่ทำบ้าง ต่อไปก็จะเป็นงานฉาบอย่างเดียว งานฉาบ ตอนนี้รูปร่างก็ เห็นชัดขึ้นแล้วครับ ก็ก่อได้ 100% แล้วครับ ตอนนี้ การก่อกระท่อมดินของผม ก็มีหญ้าปกคลุมบ้างเป็น จุดนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ดูแลเลยแล้วก็ ปล่อยมันขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาฉาบก็จะสวยขึ้นเอง การก่อตอนนี้ก็ได้ 100% แล้วก็เหลือแต่การฉาบทั้งภายนอกภายใน ก็ฤดูนี้ก็เป็นฤดูเกี่ยวข้าวพอดีครับ ก็จะเกี่ยวข้าวไปด้วย แล้วก็จะทำกระท่อมไปด้วย ก็ไม่มีปัญหาครับ เหลือแต่ฉาบ ฉาบเสร็จก็คงจะสวยขึ้นครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยากจะทำกระท่อมดินนะครับ ต้องใช้เวลาและกำลัง กายกำลังใจเลยแหละ ทั้งเสียงคนรอบข้างทั้ง หลายๆอย่างครับ ความเหนื่อย ของคนการทำกระท่อมบันดิน ถ้าเราไม่จ้างเขาเนาะเราทำเองก็ ต้องใช้เวลาหน่อย ค่อยๆทำไปครับวันละนิดวันละหน่อย แล้วก็จะเสร็จเองครับ ความเชื่อมั่นของสำหรับคนในชุมชนก็ยังไม่ได้เชื่อถือว่ากระท่อมดินมันจะ ทนฝนและก็จะ ทำได้จริงหรือ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำนะครับเพราะว่าจะทำให้เขาเห็นได้ว่า ทำกระท่อมดินนี่มัน อยู่ได้จริงนะครับ ก็จะลองดูครับ ว่ามันจะอยู่ได้จริง ไหม ก็เหลือแต่ฉาบครับภายนอกภายในตอนนี้ คงจะไม่มีอุปสรรค อะไรแล้วครับตอนนี้เพราะว่าหมดฤดูฝนแล้ว ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสวนของผมก็ยัง สวยงามแล้วครับทั้งอ้อยทั้งปลาตอนนี้ก็เต็มบ่อแล้วครับ ทั้งน้ำ ก็จะ อุดมสมบูรณ์ครับ อันนี้กระท่อมดินก็ คิดว่าจะใช้เวลา อีกสักพักนะครับถึงจะเป็นรูปเป็นร่างเหลือฉาบครับ พรุ่งนี้ก็คงจะมีการฉาบ มาวาง ระดับน้ำนะครับ หาแนว ความตรงของผนังนะครับก็จะฉาบ ก็ติดตามดูอีกที่หนึ่งครับว่ากระท่อมมันจะ เสร็จออกมาแล้วมันจะสวยขนาดไหน ก็ลุ้นไปพร้อมๆกันกับผมครับเพราะว่าผมทำก็ ลุ้นแล้วก็แก้ปัญหาไปตามสถานการณ์เรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้ เก่งนะครับก็อาจจะมาแชร์ให้ท่านผู้ชมและ ผู้ที่ติดตามได้ เอาไปประยุกต์และเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับถ้าจะไปใช้อะไรก็ สุดแต่ท่านผู้ชมนะครับ ก็ ท่านใดที่สนใจนะครับอยากมาดูก็อยู่ที่บ้าน อำเภอจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอกระสังนะครับ แล้วก็เข้าไปติดตามในช่อง ใน แฟนเพจนะครับแฟนเพจของ Facebook ของผมก็จะเป็นอ้ายแมนวนเกษตรเหมือนกันครับ เข้าไปกดติดตามแล้วก็เข้าไป กด ถามสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ไปคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับ สำหรับคนที่อยากจะ สนใจการทำวนเกษตรแบบใหม่นะครับ สนใจการทำวนเกษตร การพึ่งพาตนเองโดยที่ไม่ใช้ อีกอ้างอิงระบบทุนนิยมมากเกินไปนะครับ ก็เป็นระบบ ทฤษฎีใหม่ก็ว่าได้ที่คนเขาไม่ได้ ศึกษาเรียนรู้ไม่ได้ สนใจกันแพร่หลายนะครับ ส่วนมากก็จะสนใจกันเรื่อง ทุนนิยมเรื่องการเรียนการใช้เงินการหาเงินนะครับ ก็ นี่คือระบบ ใหม่คือทฤษฎีใหม่ก็ว่าได้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับโดยมาปรับประยุกต์ใช้กับตัวเราเองนะครับ ก็คือวนเกษตร นี่คือเป็นอีกแบบหนึ่งคือกระท่อมดินครับ ลดต้นทุน ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนมาถึงคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ก็กด แชร์กดไลค์ให้ด้วยถ้าชอบนะครับ ในคลิปจะได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ มาศึกษาแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ